โอ้โห อันนี้ถือว่าเรื่องใหญ่นะเนี่ย คุณดูนี่ดิโถงฮีโร่ที่มีให้เลือก5ตัวรอบเนี้ย คือมันเลือกได้แค่อย่างเดียวอะคุณ ก็คือ อบิเกลอะ เพราะว่า อบิเกลเนี่ยคือตัวที่จำเป็นมากเลย ตัวอื่นผมไม่รู้นะ คือผม ไม่ได้มองว่าอีก4ตัวที่เหลือมันน่าใช้เลยอะที่น่าใช้ตัวเดียวแล้วควรจะเลือกและควรจะแนะนำก็คือ อบิเกลนี่แหละ ทำไมถึงต้องเลือก อบิเกลใช่ไหม เดี๋ยวผมจะอธิบายนะฮะ ก่อนอื่น คือผมเคยทำไกด์เรื่องหนึ่งไว้เป็นไกด์เกี่ยวกับการลง Necro นี่แหละด้วยทีมฟรีๆมอนฟรีๆที่ผมจัดทำเมื่อตอนนั้นก็เป็นประมาณนี้เลย เรื่องตอนนั้นไกด์ผมเขียนยังไง ไม่ได้เขียนอะไรไว้เลย สุดยอดนะดาน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมให้ดู rune ตอนนี้เลยนะ rune ที่ผมจัดมานะก็จะเป็นประมาณนี้เลย เราจะใช้เป็นโลเลน ใช้เป็นแฟน ใช้เป็นเวอร์ดิฮิล ลาออก แล้วก็โครครับ ไม่สิลาออกแล้วก็อิคารุ คือเจ้าทีมเนี่ยนะ มันคือการลง Necro เนี่ย เงื่อนไขก็คือเราต้องเล่นแบบโจมตีหลายๆฮิตแล้วก็ต้องโจมตีแรงพอสมควรด้วย ซึ่งไอ้มอนที่แบบโจมตีหลายฮิตเนี่ย ในตอนเริ่มเกมที่เรามีทุกคนเนี่ยก็จะเป็นโลเลน เวอร์ดิฮิล แฟน ลาออก อิคารุ อะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะ ก็อย่างป้ายที่ทุกคนได้เห็นเลย ไอ้ตรง นี้ นั่นแหละ แต่ว่าไอ้ตัวพวกนี้มันไม่เหมาะกับการลง Necro เท่าไหร่ครับ เพราะว่าใน wave ที่3 เอ้ย หรือ wave ที่4เนี่ยที่เราเจอบอสอ่ะ บอสมันจะมี skill ห้ามลดเกจบอส แล้วก็ ห้ามเร่งเกจ ก็คือเจ้าเวอร์ดิฮิลที่เราเอามาใช้กับเจ้าโลเลนหรือว่าแฟนที่มันมี skill ลดเกจเนี่ยมันจะใช้ใน dungeon นี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ ข้อดีของมันที่เราเอามาก็คือมันโจมตีหลายฮิตนะฮะ แล้วก็เปิดเกราะแตก แล้วก็โจมตีแรงเท่านั้นเอง แต่ว่า passive ที่เป็นพลังตั้งต้นของมันเนี่ยจะใช้ในนี้ไม่ได้เลยเว้ย มันก็เลยไม่ถือว่ามันเหมาะเท่าไหร่กับการ เอาไอ้ตัว เวอร์ดิฮิลกับโลเลนมาลงใน Necro ฮะ อันนี้ก็คือทีมที่ผมเคยพยายามหามานะว่ามันน่าจะ free to play ได้ แต่ว่า เวลามันไม่ดีเลย มันประมาณเกือบ2นาทีลงแต่ละรอบ ซึ่งแบบนานโคตรๆเว้ย ไอ้ dungeon อื่นนะถ้าใช้ตัวฟรีมันยังพอจะได้1นาทีเศษนะ แต่ไอ้ Necro เนี่ยเกือบ2นาทีอะ dungeon artifact dungeon โถงวิญญาณอะไรมันไม่ขนาดเนี้ย มันไม่เสียเวลานานขนาดเนี้ย ไอ้ dungeon Necro เนี่ยมันระดับเดียวกับการฟาร์มหลุมมิติเลยอะเกือบ2นาทีแต่ละรอบอะ เห็นไหม เราต้อง เนี่ย เราสลายเกาะมันเกาะไอ้ลิฟต์มันไม่ทัน กว่ามันจะตายเลยเสียเวลาพอสมควรอยู่ ดูเวลา2 นาที 9 วิแต่ทีมนี้ชัวร์นะเคยเล่นอยู่ผมว่ามันชัวร์อยู่ ทีนี้ถ้าคุณมีอบิเกลอะ อย่างที่คุณเห็นนะว่าโถงฮีโร่รอบนี้มันมีน้องอบิเกลอยู่ มันมีอบิเกลเลยนะเว้ย คือถ้าใครยังไม่มีผมแนะนำเลยเลือกอบิเกลอบิเกลเท่านั้น เพราะว่าถ้าคุณมีอบิเกลนะผมจะให้ดูผมจะเปลี่ยนโรเลนออกแล้วเอาอบิเกลของผมมาอบิเกลอยู่ไหนวะ น้องอบิเกลอยู่นี่ อันนี้ rune ก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ก็พอใจได้ เดี๋ยวผมเอา rune ของน้องขึ้นมาให้ดูนะฮะ ระหว่างนี้ก็มองหน้าผมไปก่อน อบิเกล ตอนนี้ตัวผมในอนาคตกำลังตัดต่อภาพพวกนี้ขึ้นมา ผมนี่ก็ขยันตัดต่อจริงนะเอา ตัดต่อเอาภาพพวกนี้ขึ้นมาได้ทุกคลิปเนี่ย <laughs> ใครเขาจะ ตัดต่อขยันตัดต่อเท่าผมมัน rune ที่พอจัดก็เป็นประมาณนี้เราเอาโรเลนออกใช่ไหม คืออบิเกลเนี่ยเธอมี skill ในการ เขาเรียกว่าอะไรวะ skill ในการก่อแตกแล้วก็โจมตีอัดนานๆอ่ะไม่ดิโจมตีอัดหลายครั้งอ่ะ มันก็เลยเหมาะในการลง Necro มากมันช่วยสลายเกาะบอสได้ดีมากๆเดี๋ยวดูนะ อันนี้บอสก็จะดึงตัวที่มี ATK เยอะที่สุดมา แล้วอบิเกลเราทำให้อบิเกลออกก่อนนะฮะ เฮ้ยอันนี้ <laughs> อันนี้เราผมจัดให้แฟนออกก่อนนะ เห็นไหมอบิเกลก็โจมตี อย่างไวเลย เรียกว่าไงวะ เดี๋ยวรอดู คือเวลาบอสมีเกาะอบิเกลมันจะโจมตีหลายฮิตได้ไงมันจะสลายเกาะบอสได้ไวมาก และด้วยการโจมตีอัดของเธอนะถ้าแบบทำให้เป็นสาย damage ด้วย มันจะตอดเลือดบอสได้ดีมากฤทธิ์กระดูกหักอะเอาดิเจอปืนอบิเกลเข้าไป เวลาเฉลี่ยก็ประมาณนาที10ถึงนาที30วิบ้างใน rune ที่ผมจัดนะผมไม่ค่อยแก้ rune ทีมนี้เท่าไหร่ เหมือนผมจัดมอนผิดด้วยเนี่ย ถูกแล้วจัดถูกแล้วจัดถูกแล้ว อันนี้มันจะช้าเพราะว่าเราใช้ตัว เรายังมีตัวเฉพาะไม่ครบนะจริงๆต้องใส่แอตตาแล้วก็เจ้าชามานแต่ว่า ในกรณีของบ้านเด็กเขายังไม่มีนะตอนนี้ใกล้ตัวที่สุดก็เป็นอบิเกล ก็ประมาณ2 นาทีเอ้ยมันเวลาเหมือนกับเมื่อกี้เลย เดี๋ยวพวกคุณอย่าเพิ่งปิดคลิปนี่คุณดูนี่ก่อน คุณเห็นไหมว่าสัปดาห์หน้ามันจะมีตัวอะไรมาแจกนอกจากอบิเกลที่จะมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ คนตัดต่อครับเอาตัดต่อปากกาเข้ามาครับนี่ขยันตัดต่อหน่อย นอกจากอบิเกลที่จะเข้ามาแล้วสัปดาห์ที่16มีแอตตามานะเว้ย เนี่ยถ้าคุณเลือกอบิเกลกับอบิเกลสัปดาห์เนี่ยนะคุณอาจจะยังไม่เห็นผลเท่าไหร่เว้ยแต่ถ้าเอามารวมกับแอตตา เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวไปดูทีมที่ใช้แบบแอตตากันเลย โดยผมจะเอาตัว วาดีฮิลออกแล้วครับแล้วก็เอาแอตตาเข้ามา แต่คนตัดต่อเอาภาพแอตตาขึ้นมาดิ สักครู่สักครู่ จริงๆไอ้อบิเกลที่เมื่อกี้มันได้2นาทีเพราะว่าเป็นเวลาแย่นะครับถ้าเวลาดีจริงๆก็ ไม่เกิน2นาทีหรอก อวยครับอวย <laughs> ตอนนี้คนตัดต่อกำลังเอาภาพแฟนขึ้นมาครับ รูนที่เราจัดในตอนนี้ก็จะเป็นดังนี้เลยนะฮะ โดยเราจัดให้อบิเกลนำนะ ช่วยเพื่อนอย่างรวดเร็วและอัดบอส โอ้บอสมันจะสร้างเกาะ7ครั้งใช่ไหม7เกาะอบิเกลก็จะ สลายเกาะช่วยสลายเกาะได้ไวมาก มีเกาะแตกแล้วนะอบิเกล เนี่ยจบแล้วคุณจะเห็นได้เลยว่ามันจบไวมาก เดี๋ยวมาดูเวลา นาที11วิดูคุณเห็นความต่างไหม แค่มี แอตตากับอบิเกลเข้ามาแต่บางคนอาจจะสงสัยเอ้ยเมื่อกี้แอตตาเพิ่มเข้ามาแล้วมัน2นาทีคงไม่ช่วยหรอกมั้งเอ้ยมันช่วยนะเว้ย เดี๋ยวคุณได้ดูก็ได้ เนี่ยอบิเกลกับแอตตาต้องใช้คู่กันไว้เพราะว่าถ้ามันไม่คู่กันมันก็จะกลายเป็น ทีม2นาที เพราะงั้นผู้เล่นใหม่ต้องพยายามหาและรวบรวมให้ครบนะอบิเกลและแอตตา ซึ่งเนี่ยไอ้กิจกรรมโถงฮีโร่สัปดาห์ที่15 16เนี่ยมันมาแจกให้คุณเลยเว้ยคุณไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรแล้ว ถ้าใครยังขาดตัวไหนก็รีบหยิบมาเลยถ้าใครยังขาดทั้ง2ตัวก็ต้องเลือก2ตัวนี้เท่านั้นเพราะว่ามันทำให้ฟาร์มเนโคคุ้มมากจริงๆ คือผมพยายามทำไกด์แนะนำผู้เล่นใหม่ใช่ไหมโดยผมจากคลิปที่ทำผ่านๆมาผมก็ทำแบบ แนะนำว่าต้องใช้ตัวฟรีต้องทำไกด์แบบตัวฟรีเป็นหลักเท่าที่ผมทำนะ แต่ว่าผมจะติดปัญหาหนักๆก็ไอ้ตรงเนโคเนี่ยแหละเพราะว่าเนโคมันหาตัวฟรีมาใช้ยากจริงๆอ่ะรูนทีมนี้ก็เป็นดังนี้นะฮะ มอนมาเรียงกันก็จะหน้าตาประมาณนี้ ดังนั้นนะไอ้โถงฮีโร่ที่มาเนี่ยก็คือแบบดีต่อผู้เล่นใหม่มากเลยเว้ยเพราะว่า คือผมมองแล้วผมเคยยอมแพ้ไปแล้วว่าเอ้ยผู้เล่นใหม่เขาน่าจะฟาร์ม Necro รอบละ2 นาทีจริงๆช่วยอะไรไม่ได้ละ แต่แบบกิจกรรมที่มันมาใหม่เนี่ยที่มันแจกทั้ง2ตัวเนี้ยคือแบบ ผมว่าน่าจะดีต่อผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยนะผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะที่แบบไม่มีอาจจะผู้เล่นเก่าด้วยก็ได้ที่ไม่มีแอตตากับอบิเกลอะ เพราะว่า4ดาวบางคนก็มีไม่ครบใช่ไหมล่ะ อย่างผมเนี่ยเล่นมาตั้งนานแล้วก็ยังขาดอยู่ 2-3 ตัวนะ4ดาว3ธาตุหลักอะ เดี๋ยวมาดูเวลา เนี่ยถ้าเรามีแค่แอตตาเราจะแค่1 นาทีครึ่งแต่ถ้ามีอบิเกลร่วมด้วยจะกลายเป็น นาที 11 วิ แต่ว่าถ้าคนที่เขาจัด rune ดีๆเขาจะปาไปได้แบบ ก่อนนาทีอีกอะ ถ้าคนที่เขาจัด rune ดุๆนะแบบฟาร์มไปเรื่อยๆจัด rune ดุๆก็ประมาณ50กว่าวิบ้างเท่าที่ผมถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะงั้นนะผมแนะนำเลยนะครับผู้ติดตามของผม คุณต้องเลือกแอตตานะไม่เดี๋ยวคุณต้องเลือกอบิเกลนะเลือกอบิเกลมานะ แล้วก็ทำให้มันออกตัวแรกทำให้มันโจมตีแรงๆ คือมันดีจริงๆ มาครับเดี๋ยวเรา จริงๆผมมีอบิเกลแล้วแต่ เราเลือกให้ดูกันนะเพราะว่า skill อบิเกลผมก็ยังไม่เต็ม ทีมที่จะใช้ใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะผมไม่รู้ต้องใช้ตัวไหนบ้าง สำหรับการเก็บอบิเกล เดี๋ยวผมขอลองเล่นไปก่อนนะจริงๆก็ไม่แน่ใจหรอกว่าทีมนี้จะได้ไหมเดี๋ยวไปดูก่อนว่าชั้น10ผมใช้อะไร auto ผ่าน และทีมนั้นก็น่าจะใช้ auto ตั้งแต่ชั้น1ถึง10ได้ อันนี้ลองใส่มั่วๆก่อนนะ เจอกันครับแป๊บนึง โอเคตอนนี้ผมก็ auto จนมาถึง ชั้น10แล้วนะครับด้วยทีมนี้ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจใช่ไหมว่ามันจะชัวร์หรือเปล่าเพราะงั้นเดี๋ยวดูเล่นดูอีกรอบ เราจะใช้เดี๋ยวผมให้ดู rune นะครับเดี๋ยวเล่นอีกรอบก่อนเราจะใช้ตัวอีฟิตมืดพาราดินแสง โฮมุนมืดแล้วก็พิกซี่ลมแล้วก็สเปกต้านะเจ้ากิฟฟอร์ดลมเพราะว่า มันโจมตีแรงอ่ะ ผมจะเห็นได้ว่าผมเอาตัวยั่วยุเอาตัวลดเกรดเอาตัวรี skill มามันก็ยังไม่ผ่านเลยผมเลยลองเอาตัว พิกซี่ลมมาใช้อีกตัว เพราะว่าพิกซี่ลมจะเพิ่ม def ให้ทีมไง เราจะกันตายได้อยู่ แล้วก็มี skill หมู่ที่จะลดเกรดฝั่งตรงข้ามด้วย ลดเกรดนิดนึงมันก็สร้างจังหวะดีแหละ ก็เลยลองหยิบมาใช้แล้วมันก็ auto ผ่านเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบด้วยว่าจะ auto ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันนะครับแป๊บนึง ผม ลองเอาพิกซี่ออกไม่สิคือผมลองกดใช้พิกซี่ลมอีกทีไว้แล้วมันก็ไม่ผ่านผมเลยลองเปลี่ยนเป็นดาเลียนแทน แล้วมันก็ผ่าน แต่ผมว่าแล้วผมก็ไม่ได้ stop ไปนะเผลอเล่นต่อจนจบเลย แต่ผมว่าถ้าใช้ดาเลียนอีกรอบหนึ่งอ่ะถ้าใช้ตัวดาเลียนอีกรอบหนึ่งมันก็คง อาจจะไม่ผ่านหรอก มันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ผ่านอะแต่ว่ามันก็คงผ่านไม่ได้ทุกรอบ เพราะงั้นผมแนะนำนะครับว่าใช้ตัวอีฟิตเนี่ยแหละอาลาดินแสงโฮมุนมืดแล้วก็กิฟไฟนะส่วนอีกตัวหนึ่งอะเอาใส่เป็นตัวที่มันช่วยยื้อทีมอะ อาจจะใส่เป็นลูลูก็ได้ผีน้อยน้ำที่มันจะกางปีกแล้วก็ฮิวหรือว่าแฟนฟานก็ได้ ไอตัวที่กางปีกแล้วก็ บับดาบอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมให้ดู rune ทีมนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู monster กับ rune กันนะฮะเอ้ยผมกดคีย์ลัดผิดโอเค เอ้ยไม่ใช่ผมคนตัดต่อเขาตัดผิด คีย์ลัดอะไรไม่มี ทุกอย่างคือการตัดต่อ monster ที่ผมใช้ในการ auto ผ่านนะครับสำหรับการฟาร์มอบิเกลการเก็บเศษอบิเกลก็มีเวโลมอสดาเลียนมีโฮมุนมืดมีชาญมีสเปกนานะดาเลียนเนี่ยอย่างที่บอกว่า มันเอามาเป็นตัวแบบ ประกันชีวิตอ่ะเอาแบบให้ทีมมันชัวร์ขึ้นแต่ว่าจะใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับใช้แบบเป็นแฟนที่ใช้ฮิวก็ได้ใช้เป็นลูลู หรืออาจจะวูบน้ำก็น่าจะได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าอาจจะมีทีมที่ดีกว่านี้แต่ผมไม่รู้นะ <laughs> ผมก็แนะนำได้แค่นี้นะ ถ้าไม่ผ่านยังไงก็กด auto ได้นะครับเพราะว่า dungeon นี้มันไม่ต้อง เอ้ยไม่ได้กดมือก็ได้นะครับถ้าไม่ผ่านยังไงก็กดมือได้นะครับเพราะว่า dungeon นี้มันไม่ต้อง auto ก็ได้นะเพราะว่ามันเล่นรอบเดียวเพื่อเอาเศษ หรือไม่ก็ถ้าใครมีตัวดีกว่าดาเลียนก็ใช้ก็ได้ครับใช้แทนก็ได้ แล้วก็ อันนี้ผมแนะนำไม่ได้เลยก็คือมันจะมี monster หลายๆตัวให้เลือกใช่ปะ อย่างรอบนี้นอกจากอบิเกลก็มีอีก4ตัวให้เลือก ซึ่งผมไม่รู้จะแนะนำตัวไหนเลยไหม คือผมอะ อย่างผมอะถ้าผมแนะนำว่าถ้าคุณไม่มีอบิเกลกับเจ้าแอตตาเนี่ยคุณต้องเลือกอบิเกลนะเพราะว่ามันจะทำให้แบบคุณฟาร์ม Necro ได้ง่ายขึ้นมากแต่ว่าถ้าคุณมีอบิเกลแล้วผมก็ไม่รู้เลยว่าจะแนะนำยังไงดีตัวอื่น อย่างเจ้าพัดไฟเงี้ยไอ้ตรง assassin ลมเงี้ย ตรงแส้แสงเงี้ยหรือไม่ก็ตัว ทอยเต่ามืดเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าตัวไหนมันดีหรือทำอะไรบ้างเพราะงั้น ต้องไปหาข้อมูลจากช่องอื่นที่อื่นแล้วล่ะ เหมือนเขาแนะนำเป็นแส้แสงใช่ไหมแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าแส้แสงทำอะไรบ้างแต่ได้ยินมาอย่างนั้น ส่วนที่เหลือเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน ไอ้ตรง ไอ้ตัวพวกแอตตา บอลน้ำ ตัวจักรลมจิ้งจอกแสงซามูไรมืดเนี่ยนอกจากผมแนะนำแอตตาใช่ไหมแต่ถ้าคุณมีแอตตาแล้วผมไม่รู้เลยว่าอีก4ตัวมันทำอะไรได้บ้างเพราะว่าของงั้นคงแนะนำไม่ได้นะขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะฮะโอเคครับงั้นคลิปวิดีโอนี้ก็คงต้องขอจบลงในเพียงเท่านี้นะฮะ วันนี้ผมพูดอะไรผิดพลาดไปประการใดไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจไปหรือว่าหงุดหงิด ปวดเคืองแค้นเคืองอยากอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะบ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกันโอกาสหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบาย